เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่จะสามารถฆ่าเชื้อแปรงสีฟัน ตัวกลไกการทำงานของมันเนี่ย ฆ่าเชื้อด้วยระบบ UVC นะครับซึ่ง UVC เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ใช้ฆ่าเชื้อกับอุปกรณ์การแพทย์ ซึ่งเวลาเราแปรงฟันเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าความชื้นที่อยู่บนตัวขนแปรงนะครับก็ยังคงอยู่และตรงนี้นะครับคือตัวสะสมเชื้อโรคชั้นดี หลายๆ คนที่concern ว่าการสัมผัสตรงกับ UVC เนี่ยจะก่อให้เกิดมะเร็งจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่detect ว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวใกล้ๆมันมันจะตัดการทำงานของ UVC ลง แต่ว่า UVC เนี่ยว่าเราใช้มันในการฆ่าเชื้อ อุปกรณ์อะไรต่างๆ แล้วเราเอาอุปกรณ์นั้นๆมาใช้เนี่ย มันไม่ได้มีความเสี่ยงการที่จะเป็นมะเร็ง 1,190 บาท โปรโมชั่น เหลือ 790 บาท เท่านั้นเอง แล้วก็แถมผมชอบมากตรงเนี้ยแก้วน้ำแม่เหล็กนะครับ ถึง 2 แก้วทั้งชุดราคาเพียง 790 บาทเท่านั้นครับ